แดดร่มลมตกยามเย็นวันหยุดนะครับ มาดูกันครับกล้วยลายเสือ ดูความสวยงามของลายเขาชัดๆนะครับ ดูเลยนะครับให้ภาพเล่าเรื่อง ต้นขนาด 50 เซนนะครับ เป็นงานเข่ง มีสองต้นนะครับ ดูลวดลายเขานะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับสองต้นงานเข่งนะครับสองต้นงานเข่ง เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ชอบเหมือนกัน โทรมาพูดมาคุย ทักมาเลยครับ 0624461932 หมู่ 10 บ้านพระเจ้านั่งโกน ตรงข้ามโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ ซอย 1ดอนแก้วแม่ริมนะครับ โทรทักมาพูดมาคุยเลยครับ มี2ต้นนะครับ ตอนนี้มี2ต้นที่แบ่งปัน โทรมาพูดมาคุยมาทักทายกันเลยนะครับ ดูลวดลายเขาครับ กล้วยตระกูลเสือ